เขาได้ยินมาว่าสวดบทจักรพรรดิเนี่ยให้ไปสวดที่วัดอย่าสวดที่บ้าน
สวดมนต์สวดที่ไหนก็ได้
เราสวดที่ไหนก็ได้
ไม่จะรู้อะไรตายเมื่อไหร่
ค่ะ คือหนูมีความรู้สึกว่าตอนนี้ค่ะในในโลกโซเชียลใช่ไหมคะก็จะมีความเชื่อที่เขาสอนกันมาแล้วมันไม่เหมือนที่หลวงตาสอนหนูเลยอยากได้เทคนิค
พิจารณาที่ ฟังแล้วก็พิจารณาดิ
ฟังแล้วพิจารณา
เอ อไม่ใช่ฟังแล้วไปเชื่อเขาเลย
ค่ะ อืม
สวดมนต์สวดที่ไหนก็ได้
แต่
เอาเวลาเราตายเราตายที่ไหนได้ไหม
เลือกที่ตายไม่ได้ใช่ค่ะ
ตายได้ทุกที่ <laughs> ถึงเวลาก็ตายทุกที่แหละ
ค่ะ งั้นแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่หลวงตาบอกสวดมนต์สวดที่ไหนก็ได้แต่ว่าอันเนี้ยที่เขาบอกว่าอย่าสวดที่บ้านเพราะว่ากลัวผีแล้วก็เลยคิดว่าที่วัดผีจะกลัว พระอะค่ะ
ผีไม่กลัวหรอกสวดมนต์
ค่ะ
สวดมนต์ที่ไหนผีมาที่นั่น
อืม
อ้าว
ค่ะ
ผีมันเห็นความสว่างมันก็มาหาเรา
หลวงตาคะการสวดจักรพรรดิเนี่ยค่ะสวดเพื่อที่จะพลิกชีวิตน่ะเปลี่ยนชีวิตนี้เขาต้องสวดกันยังไงคะ
เยอะแยะ สวดมนต์ปรับธาตุเราเนี่ย
ปรับธาตุ
ธาตุเราอะ ธาตุเราที่เราควบคุมมันอยู่เนี่ยธาตุทั้งสี่เนี่ยจิตเราควบคุมมันอยู่
ค่ะ
แล้วเอาอะไรมาล่ะ
พุทธมนต์เจ้าค่ะ
จักรพรรดิ
โอ
เอาพุทธม้นต์มา มันก็ไปทั้งธาตุเนี่ยเพราะจิตเราควบคุมธาตุอยู่อ่ะ
ค่ะ
ไม่เห็นต้องคิดยากเลย
ค่ะ
เวลาเราคิดถึงทุกข์ทำไมมันไปทั้งธาตุล่ะ
อืม
เวลาเราคิดถึงทุกข์มันไปทั้งธาตุหมดอะ เวลาเราคิดถึงสุขทำไมมันไปทั้งธาตุล่ะ
อ่า
แต่นึกไม่ออกก็แย่แล้วล่ะ
เวลา เนี่ยกำลังจะนึกให้ออกค่ะหลวงตาเพราะว่า
เอานึกสิ
ก็หลวงตาบอกว่าเวลาสวดมนต์อะไรมาที่เราหนูก็บอกว่าโอ้มันก็เป็นคำว่า
ก็จักรพรรดิไงมาที่เรามาที่จิตก็ไปที่ธาตุไง
จักรพรรดิ การสวดให้จักรพรรดิมาอยู่กับตัวเราเนี่ยมันต้องสวดบางคนเนี่ยสวดแล้วจักรพรรดิก็อยู่บางคนสวดแล้ว
อยู่ดิ อยู่ดิสวดทุกครั้งก็อยู่ทุกครั้งนั่นแหละ
อ๋อ
ถ้าสวดไม่เลิกอะไรจะเกิดขึ้นล่ะ
ก็จักรพรรดิก็อยู่กับเราตลอดเวลา
ก็ถูกไง
ค่ะ
เราคิดอะไรไม่ได้อย่างนั้นเป็นไปไม่ได้อย่างนั้นล่ะ
ค่ะ
อย่าไปหนีห่างกันแล้วกัน ไอ้ที่มันไม่ได้คือเวลาสวดก็สวดหรอก
อืม
เวลาเลิกสวดกูก็ไปเล่นโทรศัพท์ไปคุยกันแล้ว
ค่ะ
คลื่นมันก็เปลี่ยนแล้ว
ค่ะ หลวงตาขาบางครั้งอะค่ะสวดสวดอยู่เนี่ยลูกลูกที่ดื้อค่ะพอเห็นลูกดื้อแล้วหงุดหงิดทันทีอารมณ์คลื่นมันตัดอะค่ะ
เอาบาง สละสิลูกอ่ะ อิมังสละลูกอธิฐามิ
อ่า
แล้วก็มาอยู่วัด
โอ้ ใจเด็ดจังเลยอะค่ะ
กลับบ้านกับบังสกุลลูกอธิฐามิ
อ่า
เรากลับบ้านนี่เราต้อง บังสกุลผัวหน้า เวลามานี่สละหรือเปล่า ต้องสละนะ
ค่ะ
ไม่สละไม่ได้นะ ไม่สละนี่เดี๋ยวได้ยินเอ้ยกูเห็นผวงไปโน่นไปนี่เครื่องละ
อ๋อ ค่ะ
นะ
แต่ว่า
ถ้าบอกอิมังสละผัวอธิสามิกูก็มาเลย
ของ หลวงตา
เวลากลับบ้านกูก็อิมังบังสกุลผัวอธิสามิ
ค่ะ ของของใครของใครก็ห่วงของใครใครก็ห่วงห่วงไงคะ
เราไม่อยู่ก็ไปไหนเรารู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
อ้าวก็ถูกแล้วอ่ะ
โอ้แต่ตอนไม่รู้เนี่ยไม่ทุกข์ใจแต่ทำไมพอรู้แล้วกระวนกระวายอะคะหลวงตา
ก็ถูกแล้วถ้าเราสละบ่อยๆเนี่ย
อืม
เราก็เฉยๆ
ค่ะ
เหมือนเราถอดรองเท้าอ่ะ
อ่า
อิมังสละรองเท้าเราก็ถอดไว้ แต่คนเยอะๆอย่างเนี้ยสละเลย
อืม
เวลากลับมาเอารองเท้ากูไปหา <laughs> ไปไหนเอาสละแล้วก็จบแล้วไง
อ๋อ เสียง
เออ
ค่ะ
แล้วก็หาซื้อใหม่
แต่ถ้าฟังหลวงตาแล้วนึกหลับตาแล้วนึกภาพตามเนี่ย ไม่ให้ไปยึดติดกับอะไรที่จะทำให้ใจมันทุกข์
มันยึดไม่ได้ตายแล้วเอาอะไรไปได้อ่ะ
ค่ะ
ก็เตรียมตัวสละซะตอนนี้
ค่ะ
ออกจากบ้านก็สละบ้านออกจากรถสละรถ
ค่ะ ค่ะ
สละทุกอย่างที่มีแหละ
จริงๆเราพูดถ้าสมมติว่าปากเราพูดว่าสละ แล้วถ้ามันไม่หายเนี่ยก็โล่งใจแต่ถ้ามันหายเนี่ย่
สละบ อยๆสละบ่อยๆเดี๋ยวมันจะเจอความเคยชิน
สละไป
มันจะสละวันเดียวแล้วก็จะได้ไม่ใช่
อ๋อค่ะ ค่ะอืม คือมันต้องฝึกให้จิตเนี่ยตัวเองการพูดว่าสละนะ
รู้ตามสภาพของความเป็นจริง คำว่า
ค่ะ
เนี่ยฝึกให้รู้ไง
รู้ตามสภาพความเป็นจริง
เอามันไม่ใช่ของเราไง
อืม
มีอะไรเป็นของเราในโลกนี้แม้แต่ร่างกายเรายังไม่ใช่ของเราเลยท่านให้ฝึกเปลี่ยนร่างกายให้หล่อๆสวยๆหน่อย
อ๋อ โอ้แต่ว่าผลพลอยได้เนี่ยนะคะ
อ้าวก็ถูกแล้ว
มันดีนะหลวงตาเพราะว่ามันฝึกให้ใจรู้จักคำว่าโอเคไม่โอเคมันเช็คตัวเองได้บ่อยขึ้นนะคะ
ได้ดิทำไมจะไม่ได้เราสวดมนต์ไปนานๆเข้าเนี่ยพุทธมนต์อยู่กับเราเนี่ยรู้ทำไมจะไม่รู้
อ๋อสาธุเลยค่ะ
พอสวดทุกวันเนี่ย ขี้เกียจขี้เกียจจริงๆก็นอนสวดกันแล้วกัน <laughs> เวลานอนนะก็สวดให้หลับอ่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
จะได้ฝันเห็นเลขไง
โอ้
หลวงปู่หนูต้องฝันเห็นเลขนะคะว่างั้น
ค่ะ
เลขตอนนี้มันเพิ่มขึ้นนะหลวงปู่ มันไปทั้งลาวไปทั้งเวียดนามนะหลวงพ่อว่างั้นนะ
ฮานอยสาธุ ค่ะ หลวงตาปัญหาก็คือว่าสมมุติว่า เพื่อนก็ฝันหนูก็ฝันแต่เห็นกันคนละเลขแล้วหลวงปู่จะให้ใครอะคะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะออกมาไม่รู้ใครถูกใครผิดอ่ะ
อ๋อไม่เขาก็เรา
ใช่
ได้กันไปสักข้างหนึ่ง
หรือไม่กันหลอกทั้งคู่
อ๋อ หลวงปู่ไม่เคยหลอกแต่เราอาจจะโดนผีหลอกใช่ไหม
อุปทานไง
อุปทาน แล้วเราสวดยังไงคะหรือว่าเราต้องทำยังไงให้เราไม่ได้เป็นคนอุปทาน
สวดยังไงก็สวดบ่อยๆไง
อืม
อาบน้ำก็สวดกินข้าวก็สวดเดินไปเดินมาก็สวดไง
ค่ะ
ไม่ใช่สวดมนต์ไปสวดในวัดนะไม่ใช่ สวดทุกที่ที่มีชีวิตอยู่
ค่ะ ค่ะ
ตายแล้วสวดไม่ได้
ไม่ว่าหนูจะถามอะไรหลวงตาออกไปสิ่งที่หลวงตาตอบมาอยู่แค่อย่างเดียวตั้งแต่ต้นเลยนะสวดบ่อยๆไปสวดไปสวด
ก็หลวงพ่อท่านให้หลวงตาสวดมนต์ไง
ค่ะ
เองอยู่กับสวดมนต์นี่แหละเองรวยแน่นอนเลย
ค่ะ
ใหม่ๆเชื่อไหมเอา
ไม่อ่ะหนูเถียง
หลวงตาก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะ
มันต้องทำงานถึงจะรวย
แต่หลวงตาไม่เลิกอะ ไม่เลิกสวดไง
ค่ะ
ถ้าเองเลิกสวดเองก็ไม่รู้หรอก ถ้าเองสวดไปเรื่อยๆเองจะรู้ไปเรื่อยๆ
อืม
มันจะห่างจากความรู้สึกทางโลกไปเรื่อยๆไม่ใช่ห่างทีเดียวนะไม่ใช่
ความรู้สึก
เวลาเราสวดแล้วมันห่างอยู่แล้วไง ห่างจากกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไง พอสวดไปนานๆเขามันห่างบ่อยๆบ่อยๆมันชินไม่เอา
ค่ะ ก็ชิน
ชินดิ
เพราะพอ
ชินแล้วจิตมันก็เข้าไปถึง เข้าไปถึงบทสวดอะ มันก็เหมือนร้องเพลงอะ
อืม บทสวดเนี่ยมันเหมือนเซรั่มเยียวยาหัวใจนะคะแต่ความรู้สึกทางโลกเหมือนหนูกินสารพิษฆ่าตัวตายทุกวันเลยอ่ะ
มันชิน
มันชิน
โลกในความรู้สึกทางโลกมันชิน
ค่ะ
เหมือนเราร้องเพลงร้องเพลงมันก็สนุกเลยอะชอบเพลงสนุก
อืม
สวดมนต์ให้สนุกทีเดียวได้ไหม ไม่ได้
ไม่ ไม่ได้
ใช้เวลา
อ่า
หลวงพ่อจะบอกใช้เวลาตลอดชีวิตนะจ๊ะ อยากหล่ออยากสวยไหมล่ะเอาสวยชาตินี้แหละ
ค่ะ อืม
สวดมนต์เนี่ยนะ ใครเห็นก็รู้สึกดีอ่ะ
อืม
เพราะจิตเราอยู่กับพุทธมนต์เนี่ย
ก็คือที่เขาบอกว่างามจากภายในอย่างเงี้ยเลยใช่ไหมคะ
งาน จะอยากงามภายนอกกับเวลาสวดก็ยิ้มไปด้วยไง
อ๋อ
ยิ้มไปสวดมนต์ก็ยิ้มไป
นะโมค่ะ
ยิ้มข้างนอกมันก็ยิ้มข้างในยิ้มข้างในก็ไปข้างนอกนะ
แต่จริงๆเวลาสวดแบบหน้ายิ้มแล้วหัวใจมันจะรู้สึกยิ้มไปด้วยนะคะหลวงตา
หัวมันมีความสุขนานๆเข้าเนี่ยไม่อยากยุ่งกับใครหรอก
ค่ะ อ๋อค่ะ
แก่ลงทุกวันเนี่ย พอแก่มากมันชินแล้ว พอมันชินแล้วมันอยู่นิ่งแล้วนิ่งสนิทแล้วเตรียมตัวที่จะต้องออกจากร่างแล้ว บางคนก็เกิดเลยเนี่ยศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยบางคนก็ไม่เกิด
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่ กำหนดได้อะกำหนดชีวิตได้อะ
ค่ะ เวลาสวดมนต์เนี่ยก็สวดได้ดีอะค่ะแต่พอหยุดสวดแล้วหนูหยุดนินทาคนไม่ได้เลยอะค่ะหลวงตา
<laughs> มันยังไม่ชิน ทางโลกมันชินมามาก
ค่ะ
มันยังไม่ชินในบทสวดถ้ามันชินมันไม่ยุ่งกับใคร
อืม เหมือนอย่างที่พอดีมีคนเคยถามหนูมานะคะว่าหนูสวดมนต์นะคะแฟนก็สวดแต่ทำไมทะเลาะกันบ่อยจังเลย
เออก็สวดไม่เข้าถึงบทสวดมันก็ทะเลาะกันดิ
หนูก็เลยตอบเขาไปว่าก็ตอนที่ทะเลาะกันน้องไม่ได้สวดไงคะ
ใช่ถูก
เพราะถ้าน้องนโมพุทธายะสมมติผัว ด่ามาอิงโง่สมมตินะคะแล้วเราก็สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาอย่างเงี้ย มันก็ไม่รู้จะเถียงกันยังไงใช่ไหมคะ
สละผัวอธิฐามิ
ไม่ใช่หนูใช่ไหมคะ
อ้าวถูกแล้วล่ะ ผัวทำให้รำคาญเนี่ยรีบสละ
อ๋อ
เพราะมันจะเกิดความเคยชิน ถ้าอยากได้ก็หาใหม่
ค่ะ
ถ้าไม่อยากได้ก็บวช
โอ้ อันนี้หลวงตาฝึกให้เป็นผู้เผื่อแผ่และมีเมตตาต่อชายทั้งโลกเลยนะคะ
บวชชี เป็นผู้เป็นประโยชน์กับตัวเอง
เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง
แล้วมันก็เป็นประโยชน์ในอนาคตอนาคตเนี่ยเลือกได้
หลวงตาค่ะ
เจ้าผัวกี่ร้อยก็ได้ เลือกได้นะจ๊ะ จริง มันเลือกได้
ขออนุญาต
ทุกคนเลือกได้ถ้าฝึกอะ
ขออนุญาตเลี้ยวกลับมาที่เรื่องที่หลวงตาบอกว่าเป็นประโยชน์ต่อตัวเองอะค่ะ เมื่อกี้คำว่าเป็นประโยชน์ต่อตัวเองเนี่ย
คนเข้าใจ ตัวเองเนี่ย คนที่มีประโยชน์กับตัวเองเนี่ยเขาจะอารมณ์เสียไหม
ไม่
ง่ายแสดงว่ารักตัวเองเป็นประโยชน์กับตัวเอง ใครยังไงไม่ไงกูก็ไม่สน
ถนอมหัวใจ
กูอารมณ์ดีกันแล้วกันเพราะอารมณ์ดีคลื่นที่ดีในโลกก็มาที่เรา
อืม ค่ะ ค่ะ
อารมณ์เสียคลื่นที่เสียก็มาที่เรา ไม่เห็นนะคนอารมณ์ไม่ค่อยดีเนี่ยโรครับประทาน
ค่ะ
สารพัดโรค
อืม คือเห็น
คนอารมณ์ดีในโลกไม่ค่อยมีอารมณ์ไม่อารมณ์ดียังไม่พอเลยนะอารมณ์ดีไปเรื่อยๆนะอารมณ์จะเบาอารมณ์จะนิ่ง อารมณ์ ตัวนั้นนะเป็นตัวฤทธิ์ด้วย ไม่มีโลกด้วย เหนือโลกไปอีกแล้วนะ
อ๋อ เหนือโลกเหนือโรค
ทุก เหนือทั้งโลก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 กันแหละ
โอ
ทั้งโลกที่กินทั้งโลกที่เกิดเนี่ยนะเหนือไป
้ ทุกอย่างมันก็ไปจากการที่หลวงตาบอกว่า
ฐานนี่แหละสวดมนต์เนี่ย ห่างจาก
ฐาน
ความรู้สึกทางโลกที่เราบันทึกอยู่ทุกวัน
อืม
เราบันทึกแต่จำความได้เนี่ย
ค่ะ
จำความได้ก็บันทึกแล้วแต่มันเป็นทางโลกอ่ะเรียนหนังสือไงเรียนเสร็จก็ต้องไปทำงานกว่าจะรวยโอ้ใช้เวลาตั้งนานบางคนหลวงตานี่
อ่า
ไม่นาน อายุยี่สิบเก้าสวดมนต์ หกสิบก็รวยแล้ว
โอ้
มาตอนนี้ยิ่งรวยหนักเข้าไป
ค่ะ
มีมีสาขาทั่วประเทศอ่ะคิดดูรวยขนาดไหน
โอ้ โอ
เออ้
สาธ
เฉพาะสาขาเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยหลายล้านเนี่ย
ุ โอ้
รวยไหม สาขาเดียวนี่นะ
รวย ค่ะ
รวยไหมล่ะ
รวย
สวดมนต์นี่รวยไหม
รวย
รวย